สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่หน้าร้าน เป็ดอบชานอ้อยนะฮะ ร้านนี้ก็มีประวัติเก่าแก่มา แต่ว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้ขายบะหมี่นะ ตอนนี้เพิ่งมาขายบะหมี่มา ก็เอามารวมกัน วันนี้ถือว่าเป็นของแปลกสำหรับเฮียนะ เพราะว่า บะหมี่ ก็ไม่แปลกก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ไม่แปลก แต่บะหมี่ เป็ดอบชานอ้อยเฮียเพิ่งเจอร้านนี้ร้านแรกนะฮะ ก็น่าเป็นร้านเดียวของประเทศเราอะ ว่าเป็นบะหมี่อบชานอ้อย โอเคเนาะ อันนี้อยู่หน้าวัดไตรมิตรนะฮะ ก็ข้างหน้าถนนไปเลย จริงๆแถวนี้มีร้านอร่อยค่อนข้างจะเยอะนะ ก็วันไหนเฮียพามา มีอีกหลายร้านเลยที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ก็ร้านนี้อยู่ตรง หน้าวัด ไตรมิตรนะฮะ ก็เยื้องๆกันเลย ก็ถามว่าเป็ดอบชานอ้อยหน้าตายังไงก็หน้าตาอย่างนี้นะฮะ ถึงจะดูดำๆเลยนะ แต่ว่าโอ้จะบอกให้ว่า อร่อยมาก ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าของแปลก ถ้าบางคนบอกว่าเอ้าเป็ดอบชานอ้อยก็ไม่แปลกฮะไม่แปลก แต่ไม่มีใครเอาบะหมี่กับเป็ดอบชานอ้อยมาอยู่ด้วยกัน ก็เมื่อกี้คุยกับเจ้าของร้านน้องเขาบอกว่า ร้านนี้เป็ดอบชานอ้อยก็ ทำมา 90 ปีแล้ว แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่เขามาทำเพิ่มเนี่ย ตรงนี้ก็เพิ่งจะทำมาได้10 กว่าปี ก็ราคาก็ตามนี้เนาะ บะหมี่เป็ดอบชานอ้อยนะฮะก็อยู่ที่70 บาท ก็โอ้มีข้าวอบเผือกด้วย มีเกี๊ยวด้วย ป่ะเฮียพาเข้าไปกิน เกมมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็น บะหมี่เป็ด อบชานอ้อยนะฮะ ก็ บอกแล้วว่าอันนี้เป็นของแปลก แต่คุณที่ว่าธรรมดาแล้ว บะหมี่ทั่วๆไปเป็นเป็ดทั่วๆไปก็ไม่แปลกแต่อันนี้เป็นบะหมี่เป็ดที่เป็นอบชานอ้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวว่าร้านนี้น่าจะเป็นร้านเดียวที่ ขายแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ให้น้ำซุปมาด้วยนะฮะ อันนี้เป็นบะหมี่เส้นแบบเส้นเล็กๆนะ เป็ด อันนี้เป็นเป็ดอบชานอ้อย ประมาณนี้ บะหมี่เป็ดอบชานอ้อย โอ้นี่ยังไม่สังเกตเมื่อกี้มีเกี๊ยวด้วย ถ้าไม่ได้ดูแล้วหลับตาเคี้ยวก็ นึกว่าหมูแดง นี่ ดูดีมากเลย ยาวเลย
สนับสนุนโดย ใหม่
อร่อยไหมอ่ะ
อีซูซุดีแม็กซ์เหนือลิมิตพิชิตโลก
สไตล์เฮียเนาะ
ร้ายนะ จากลูกล้อครับอาจจะเป็นล้อ เราเปลี่ยนชื่อสร้างอาณาจักรขึ้นมา
เห็นเนาะ ไป อิ่มแล้ว ก็ทำอะไรอ่ะกลับบ้านดิ โอเคเนาะ บาย